สวัสดีพี่ๆน้องๆด้วยแล้วกันนะครับ นี่เลยครับ BOSS ME-25 มีให้โหลดแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขออนุญาตรีวิวเสียงให้ฟังก่อนนะครับ นี่อันนี้แบบคร่าวๆเลยนะ นี่ครับเดี๋ยวจะจัดให้อีกแล้วกันนะครับ นี่ครับ BOSS ME-25 นะครับนี่ก็นะครับมาประจำการแล้วแล้วก็มีให้โหลดแล้วด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในสไตล์ของ Jumboh Guitar Fire บอกได้เลยเด็ดมากบอกได้เลยครับ ME25 ถึงจะเป็นเอฟเฟกต์รุ่นเล็กของ BOSS ก็จริง แต่เสียงผมบอกได้เลย phaser นี่แบบหวานมากๆ คอรัสนี่ฉ่ำๆเลยนะครับ แล้วก็เสียงแตกเสียงไดเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ผมปรับไว้นี่แบบโอ้โหแม่เจ้า คือออกดีเลยอะนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงใครที่ใช้ BOSS ME-25 อยู่นะครับ อยากจะได้ sound Jumboh Guitar Fire นะครับ ก็ ลงทะเบียนได้เลยครับนะ ลงทะเบียนแล้วก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0831655688 นะครับผมนะ ค่าไฟล์เสียงก็ 999 บาท หรือแล้วแต่จะทำบุญ <laughs> นะครับนะ ก็จัดไปนะแบ่งกันเนาะพอค่าน้ำค่าไฟก็โอเคแล้วนะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ แต่บอกได้เลยว่า เด็ดจริงๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือต่อเข้ามิกเซอร์ด้วยนี่เลยครับ นี่เลยครับสายเส้นนี้นะครับ ต่อเข้าไปสู่มิกเซอร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวให้ฟังวันนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆ ขออนุญาตนอนก่อน <laughs> นี่ครับนะใช้สายต่อ phone แล้วก็ออกไปยังมิกเซอร์นะครับนี่เราปรับมาให้แล้ว นี่เลยนะครับ วิธีการโหลดก็ง่ายมากๆ เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยเราก็จะมีไฟล์แล้วที่สำคัญคือเราก็จะมีนี้ให้ด้วย มีตัวโปรแกรมด้วยนะซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยบอกได้เลย เดี๋ยวเราจะบรรยายในคลิปอีกทีหนึ่งนะว่าลงอย่างไงแล้วที่สำคัญคือมีทั้งหมดเนี่ย3ตัวเลยนะครับ ที่ต้องลงที่ต้องโหลดกันเนาะเพราะว่าถ้าไม่ลงไม่โหลดเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่เลยครับนะครับจัดไป นะครับขอบคุณด้วยนะครับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังในช่องของ Jumboh Guitar Fire นะครับนะหรือ คลิปอื่นๆด้วย นะครับนะก็ จัดไปนะช่วงนี้ก็จะเป็นการ set up ไฟล์เสียงต่างๆ เพื่อ ในการใช้งานที่ง่ายขึ้น นะครับบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการปรับ นะครับก็คือยก preset ผมไปได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับสะดวกสบายมากๆ หรือเหลือขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะลง ให้ในกลุ่มแล้วก็ลงให้ใน YouTube อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคเนาะจัดไปครับ